Hello สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาส่องทีมเทพ จัดทีมแก้เกมในศึกราชานะครับ เราไปดู 20 อันดับแรกของในศึกราชาเลยครับ ซึ่งการจัดทีมแบบของเขาเนี่ย โอกาสแพ้ชนะไม่ใช่ 100% นะครับ เพราะว่าโอกาสการติดสถานะต่างๆเนี่ย มันไม่ได้ 100% นะครับ ก็เลยผลไม่ได้เป็น 100% คลิปนี้เป็นแค่แนวทางในการจัดทีมแก้เกมของคู่ต่อสู้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สายที่มีการลดโกรธเช่นพวกอ้วนเสี้ยวอ้วนสุดเนี่ย เราสามารถใช้ทีมวุ้ยเพิ่มโกรธได้นะครับ แก้เกมได้ เช่นการจัดเอาโจโฉเตียวครับ เอียนสีหรือตัวอื่นๆของวุยก๊กครับ ที่มันเวลาออก skill แล้ว มันจะเพิ่มโกรธให้กับตัวเองหรือทั้งทีมก็มีนะครับ รวมถึงสายพิษเนี่ย ก็จะมีตัวของวุยก๊กครับ ชื่อซุนฮกครับ เมื่อซุนฮกฮิวเนี่ย มันจะรักษาเลือดแล้วก็ล้างพิษให้กับฝ่ายวุย3ตัวนะครับ ขอย้ำว่าแค่แม่ทัพสายวุยเท่านั้นนะครับ หรือสำหรับทีมที่ชอบใช้สายง้อครับ เช่น เสี่ยวเกี้ยว จิวยี่ หรือว่าแม่ทัพตัวอื่นๆครับ หลายๆคนก็จะเอาตัวลดโกรธนะครับ เพื่อไม่ให้ออก skill บ่อยๆได้ เช่นเอาพวกอ้วนสุด อ้วนเซี่ยว ลิโป้ โจจู อะไรพวกนี้ครับ ซึ่งกลุ่มของวีรบุรุษเนี่ย 90% เนี่ย ของขุนพล จะมี skill ออกแล้วจะลดโกรธคู่ต่อสู้ครับ แม้กระทั่งตัวพิษกาเซียงครับ เมื่อออก skill แล้วเนี่ย มันยังลดโกรธเลย หรือบางคนชอบใช้เสี่ยวเกี้ยว จิวยี่ ซุนเซ็ก เมื่อจิวยี่ออก skill ไฟติดแล้วเนี่ย skill ของซุนเซ็กเนี่ยจะทำให้ damage เนี่ยแรงขึ้น ฉะนั้นการแก้เกมของซุนเซ็กคือ เอาแฮหัวตุ้นสะท้อน damage เข้าไปครับ บางคนใช้แค่ตัวเดียว หรือบางคนใช้2ตัวเลย คือ1ตัวเนี่ยเป็นตัวแท้อีกตัวหนึ่งเป็นร่างแปลงครับ อย่างบางคนเนี่ยชอบใช้ตัวติดสถานะ พวกที่ทำให้ติดมึน ติดเหน็บชา หรือติดเงียบ การแก้เกมเนี่ยก็จะใช้ขุนพลหลายๆตัวเนี่ยในการแก้เกม หรือไม่ก็ใช้ถุงเตียวเซียนในการแก้เกมได้ครับ เพราะว่าถุงเตียวเซียนเนี่ยสถานะเอฟเฟกต์คือลดการติดสถานะ 30% หรือขุนพลที่ออก skill มึนครับ เราจะใช้ สัตว์เทพเต่าครับ แก้มึนได้ หรือขุนพลที่ออก skill แล้วติดไฟครับ เราสามารถแก้เกมโดยใช้ตัว heal double ขึ้นไปได้ครับ หมายความว่าใช้ตัว heal 2ตัวขึ้นไปครับ ยกตัวอย่างตัว heal ของวีก๊กก็จะมีซุนฮกหรือเอียนสีครับ จกก๊กก็จะมีเล่าปี่ วีซีครับ อะไรประมาณนี้ครับ หรือเพื่อนๆต้องการให้ขุนพลตัวนั้นๆเนี่ย ที่ออก skill แล้วมีสถานะติดเนี่ยเพิ่มขึ้น เพื่อนๆก็จะต้องใส่ถุง ให้มันตรงกับ skill ที่ออกไปครับ เช่นตัวลดโกรธเนี่ย เป็นอ้วนสุดใช่ไหมครับ เราก็ใส่ถุงลดโกรธเข้าไปเพิ่ม คือถุงกองซุนจ้านนะครับ มันจะลดโกรธลดหนึ่ง อย่างตัวที่ติดสถานะมึนเนี่ย ก็จะมีพวก โจเหยิน ขงเบ้ง อุยเอียน ลิบอง ขุนพลอีกหลายๆตัวครับที่ไม่ได้กล่าวมาเนี่ย ขุนพลพวกนี้เนี่ยเวลาออก skill ปุ๊บ มันจะมีโอกาสติดมึนใช่ไหมครับ เราจะต้องใส่ถุงชีซีเข้าไปครับ เพิ่มโอกาสติดมึนเข้าไปอีกครับ หรือว่าตัวเสี่ยวเกี้ยวเนี่ย เราจะต้องใส่ถุงเสี่ยวเกี้ยวเข้าไปด้วย เพื่อเพิ่มโอกาสการติดเหน็บชาครับแม้กระทั่งตัวอ้วนเซี่ยวครับ ก็ใส่ถุงเสี่ยวเกี้ยวได้ครับ เพิ่มโอกาสติดเหน็บชาได้ด้วย อย่างขุนพลที่ออก skill แล้วติดใบเนี่ย หลายๆคนบอกว่าตัวนี้มันไม่มีประโยชน์ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีประโยชน์นะครับ เช่นตัวกุยแก แล้วก็เตียวก๊ก มันจะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยออก skill ไม่ได้ครับ เรามาดูอันดับหนึ่งของศึกราชาดูครับ โอกาสชนะเนี่ย ประมาณ 50-60% เองครับ ซึ่งหมายความว่าการจัดทีมแบบเขาเนี่ย จะไม่ใช่ชนะ 100% ครับ ซึ่งทาง AI ของเกมเนี่ย ก็มีส่วนสำคัญ การใส่ถุง การจัดตัว การวางตำแหน่งต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย 3 ตัวแรกครับ จะเน้นออก skill ที่มันติดสถานะต่างๆ เช่นพวก ติดพิษ ติดเผาไหม้ หรือว่าติดใบ หรือว่าลดโกรธครับ อะไรพวกนี้ที่มันติดสถานะ มันจะทำให้คู่ต่อสู้ไม่สามารถออก skill ได้ครับ หรือว่า เล่นลำบากขึ้น ผมเชื่อได้เลยว่า แม้กระทั่งทีมอันดับหนึ่งเนี่ย เมื่อเจอทีมอันดับ2หรือ top 10 เนี่ย เล่น 10 ครั้งก็ไม่ได้หมายความว่าที่จะชนะ 10 ครั้งได้นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไป ลองตีคู่ต่อสู้ได้นะครับ อย่างบางครั้งเนี่ย พลังเยอะกว่าก็ไม่ได้หมายความว่าจะชนะทุกครั้ง นอกจากพลังจะห่างเกินไปครับ เรามาดูการเปิดกล่องหีบแล้วก็ ขนนก มาดูความเกลือของ ทีมของผมกันดูครับ นี่ดองไว้ประมาณ2อาทิตย์นะครับ แตงโมรอบที่ผ่านมาเกลือมาก ขนาดแตงโมยังเปิดได้แค่107อันเองถือว่าน้อยมาก ไปลุ้นครับ เชื่อไหมว่าตั้งแต่เปิดมาเนี่ยผมยังไม่เคยได้ อุปกรณ์สีแดงที่เป็นชิ้นนะครับ เต็มที่ก็ได้แค่เศษ ไปต่อหีบส้มกันครับ ก็ยังไม่ได้เหมือนเดิม เซ็งมากครับเกมนี้ขอบอกเลยว่าเซ็งจริงๆ หยิบอุปกรณ์ส้มครับ อย่างนี้ไม่ต้องคิดมากเลย มีแต่ส้มทั้งนั้น เศษโนว่ายังไม่ค่อยจะมีมาเลย หีบเศษขุนพลแดงเราสามารถเลือกตัวแดงตัวไหนก็ได้นะครับในสีก๊ก ถุงส้ม ไปซื้อมานะครับ ใช้ตำลึง ถุงละ 3,000 ครับ มาเปิดดูหีบสุดยอดกันครับ เนี่ยก็ยังเกลืออยู่เลยครับ คนอื่นเขาได้ถุงแดง ถุงส้มอะไรพวกนี้ ผมแทบจะไม่เคยได้ครับ เราไปเปิดขนนกกันครับ เก็บมากิจหนึ่ง รอบหนึ่งครับ เก็บอุปกรณ์มา 64 อัน ขี้เกียจดองแล้วครับ กลัวว่าในอนาคตอาจจะไม่ได้เล่นเกมนี้แล้ว เบื่อ ซึ่งผมเห็นในเพจบางคนเปิดแค่2อันยังได้ขนนกแดงเลย อิจฉามากครับ เล่นมาเนี่ยยังไม่เคยได้ม่วงเลยนะครับ แค่ม่วงนะเกลือต่อไปครับ ไม่รู้มันจะเกลืออะไรกันนักกันหนานะ เกมนี้เนี่ยโอ้ย น่าเบื่อ เอาครับ เราก็ทนเล่นกันต่อไป ในเมื่อมันไม่มา เราก็สู้กันตามที่มีนี่แหละครับ คนจริงไม่ท้อถอยครับ หมดตูดแล้วครับ จบแค่นี้ นี่ครับ เมื่อเราเปิดขนนก เราก็สามารถมาแลกในนี้ได้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ